สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาวิวนี้ มามุมนี้ทีไรก็สวยนะคะ สวยมาเมื่อไหร่ไม่ว่าจะอากาศแบบไหนก็สวยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ลมแรงค่ะ ลมแรงมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นัดมายืนอยู่บนสะพานนะคะเพื่อนๆ สวยค่ะ สวย สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวนัดจะเก็บภาพบรรยากาศไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ลมแรงค่ะ วันนี้ลมแรงมากๆเลยค่ะ มาตอนไหนก็สวยนะคะ วิวนี้ค่ะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ วันนี้ลมแรงค่ะเพื่อนๆ ท้องฟ้าก็สวยนะคะ ลมแรงค่ะ ลมแรงมากๆเลยค่ะ นัดมายืนอยู่บนสะพานนะคะ ฝั่งนู้นก็จะมีทางรถไฟนะคะเพื่อนๆ เป็นคลองส่งน้ำที่มีเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่แล่นได้นะคะ วันนี้มีลมค่ะเพื่อนๆ สวยค่ะ สวยงาม เสียดายว่าวันนี้ไม่มีเรือมานะคะ ทางนู้นอากาศดีค่ะ พออากาศดีผู้คนก็จะออกมาปั่นจักรยานเล่นกันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ สวยงามค่ะ มาครั้งไหนก็สวยงามนะคะ วิวนี้ค่ะ ผู้คนก็จะสัญจรไปมาด้วยจักรยานค่ะ เพราะว่าเลนนี้จะเป็นเลนจักรยานนะคะ สวยค่ะ มาครั้งไหนครั้งไหนก็สวยนะคะเพื่อนๆ อากาศดีค่ะ เขาก็จะปลูกดอกไม้สีชมพูนี่เป็นแนวยาวไปเลยนะคะ ค่ะ ฝั่งนู้นจะมีรถไฟนะคะ แล้วก็เลนรถยนต์ค่ะ ทางนู้นก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นคลองค่ะ มาครั้งไหนครั้งไหนก็สวยค่ะ วิวสวยค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อากาศอยู่ที่ 20 องศานะคะ เนี่ยค่ะดอกไม้สีชมพูเนี่ยค่ะ เพื่อนๆเขาก็จะปลูกยาวไปเลยนะคะ ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยอะค่ะ ยาวทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อากาศอยู่ที่ 20 องศา แต่ว่าลมแรงค่ะเพื่อนๆ ฝั่งนู้นก็จะมีเลนจักรยานนะคะ มีเลนจักรยาน เลนรถยนต์ แล้วก็มีคลองส่งน้ำให้เรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่แล่นได้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเลนจักรยานเหมือนกันค่ะ บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ต้นไม้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ตรงนั้นจะมี4ต้น เป็นต้นไม้ใหญ่มากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ พออากาศดีผู้คนก็จะออกมาเดินออกกำลังกายมาปั่นจักรยานนะคะ ยิ่งมีแสงแดดยิ่งสวยค่ะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เนี่ยต้นไม้นี่ใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่จะเป็นดอกไม้ค่ะ เป็นซุ้มดอกไม้นะคะ ลมแรงค่ะ วันนี้ลมแรงมากๆเลยอะค่ะ เป็นซุ้มดอกไม้ข้างทางค่ะ ก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆทุกการรับชมจากเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ